สวัสดีครับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำองค์ประกอบของกีตาร์โปร่งสำหรับมือใหม่นะครับ ในคลิปแรกนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคนที่ซื้อกีตาร์มาแล้วไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ วันนี้คลิปแรกผมจะได้มาบอกนะครับ ตรงนี้ครับเรียกว่าส่วนหัวของกีตาร์นะครับ ส่วนหัวกีตาร์ ต่อไปครับ ตัวนี้ครับลูกบิดกีตาร์นะครับเอาไว้บิดไม่ให้สายตึง หรือว่าไม่ให้หย่อนไปนะครับ หรือว่าตรงตามมาตรฐานของสายครับ ต่อไปครับ nut ครับ nut คือตัวนี้นะครับ nut กีตาร์เป็นตัวรองสายกีตาร์จากคอไปถึงลูกบิดนะครับ ต่อไปครับ ส่วนคอกีตาร์ครับคอกีตาร์คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ เรียกว่าส่วนคอกีตาร์ เอาไว้จับคอ ต่อไปครับ fingerboard fingerboard ก็คือไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ที่ติด กับส่วนคอกีตาร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับรองรับ fret นะครับ fret คือตัวไหนครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้ครับ fret ก็เป็นตัว นะครับเหล็กที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ เหล็กที่อยู่ตรงกลางเรียก fret นะครับ ไม่ใช่บาร์นะครับ ต่อไปครับ inlay inlay คือเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมาย บอกตำแหน่งเราจะได้ไม่หลงนะครับ ต่อไปครับส่วนลำตัว ส่วนลำตัวคือนะครับทั้งหมดนี้เลย ส่วนลำตัวนะครับ ต่อไปครับโพรงเสียงตัวนี้เรียกโพรงเสียงนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เรียกว่า pickguard นะครับ pickguard เอาไว้ เวลาเราดีด pick นะครับ จะไม่เป็นรอย กีตาร์ลายไม้จะไม่เป็นรอยนะครับ ต่อไปครับสะพานสายตัวนี้ครับสะพานสาย ต่อไปครับย่อง หรือ saddle ก็คือตัวรองรับ สายทั้ง6สายนะครับ นี่ครับย่อง หรือว่า saddle นะครับ ต่อไปครับหมุดยึดสาย ก็เป็นหมุด ตัวนี้ครับเวลาถอดก็ ใช้คีมหรือว่า ใช้ ไอตัวแหลมๆนะครับเสียบตรงนี้ครับ เสียบตรงนี้แล้วก็ งัดมันขึ้นมานะครับเวลาเปลี่ยนสาย ก็บิดให้สายมัน หย่อนกันนะครับถึงจะเอาออกได้ ครับ องค์ประกอบของกีตาร์โปร่ง ก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้ผม จะไม่ได้บอกองค์ประกอบของ ตัว ปิกอัพของกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ เป็น องค์ประกอบเบื้องต้นของกีตาร์นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ